สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนอยู่กับช่องอ้อมเมย์บ้านเห็ดนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาอยู่ในโรงเรือนเห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ ที่เห็นก้อนดำๆสีน้ำตาลขยายปากถุงกว้างๆแบบนี้นะคะ โรงนี้มีอายุ 4 เดือนแล้วนะคะ ที่เราเปิดดอกมานะคะ ก็ชุดนี้เราจะเอาออกไปตีเป็นก้อนเก่ามาใช้ใหม่นะคะ เราก็จะก่อนที่เราจะเอาออกไปนะคะ เราจะมีการขยายปากถุงแบบนี้นะคะ แล้วเราขยายปากถุงเพื่อที่เราจะได้ดอกชุดสุดท้ายของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปขายนะคะ ซึ่งเขาจะออกมาแบบนี้นะคะ ขยายปากถุงแบบนี้ได้ประมาณ 4 วันแล้วนะคะ นี่เลยเราก็จะได้ผลผลิตชุดสุดท้ายอีกเยอะเลยนะคะ ทุกคนแบบหลายกิโลเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้วนอยู่เรื่อยๆนะคะ ก่อนที่เราจะนำเขาไปทิ้งนะคะ หรือว่าไปตีใหม่นะคะ แต่ฟาร์มเราจะนำก้อนเก่าไปตีใหม่นะคะ ตีทำใหม่ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ดอกเขาจะออกแบบนี้เลย เยอะด้วยนะคะ ทุกคน ชุดสุดท้ายนี่คือแบบได้หลายกิโลเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะดอกเขาเริ่มจะบางๆไปแล้ว เพราะว่าเราเก็บมา 2-3 วันแล้วนะคะ นี่ เราก็จะรอชุดสุดท้ายจนออกมาหมด ให้เราเก็บจนไม่เหลือดอกเลยนะคะ เราก็จะนำก้อนเก่านี้นะคะ ไปตีผสมขี้เลื่อยนะคะ ทำก้อนใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามช่องอ้อมเมย์บ้านเห็ดด้วยนะคะ